นี่นะครับใหญ่เท่าหน้าผมเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมากินต้มปูกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับโอ้นี่นะครับต้มปูกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ปูเรายังไม่ต้มนะครับปูนี่ดูนะครับสดๆอยู่อีกนะครับปูตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับผมนี่นะครับ
ใหญ่เบลอเบอรี่
นี่ว้าว
ได้เอดาอุดูอาดา
ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับปูของเรานะครับวันนี้เราจะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคน โอ้
เอาปูดอดีเอา
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวไปล้างกุ้งแล้วก็ขอตัวไปล้างปูแล้วก็ต้มปูก่อนนะครับทุกคนโอเคครับ
ต้องกับน้ำจิ้ม
ไปกันเล ย
มันก็โดนเด็กเหมือนกันตัวตัวเนี้ยก็โดนทิ้งเหมือนกันตัวนี้ แสดงว่าไม่ไอ้ก้อนทำเลย ไม่เข้าไทยว่ะ ไอ้ก้อนไม่ดี
แล้วก็เรา เรามาต้มปูกันนะครับผมนี่นะครับ
เอาตัวเป็นน้อง
จุดแก๊สนะครับน้ำใช้นิดเดียวนะครับโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำปูมันจะออก
แล้วก็ น้ำปูมันจะออกนะครับแล้วก็เราปิดสายไปได้เลยแฮ่ปิดคว้าครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวเราคนมาเล่ตอนน้ำเดือดนะครับทุกคน เอ้ย
เดี๋ยวอะ
เรามาเล่
ปูสุก
เรามาเล่ตอนหมูสุกนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับโอเคเราก็ปิดไฟ นี่นะครับ <coughs> คุมโค เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่จานกันนะครับทุกคน ครับเราก็ได้กันมาแล้วนะครับปูนี่นะครับ ปูตัวใหญ่ๆนี่นะครับนี่ใหญ่มากนะครับทุกคน ดูนะครับ นี่นะครับใหญ่เท่าหน้าผมเลยนะครับ เราลองมาแกะเนื้อปูดูกันนะครับ นี่นะครับเรากินกับ เรากิน <laughs> กับข้าว เรากินกับข้าวร้อนๆนะครับผม
ข้าวสวยร้อนๆ
นี่แล้วก็น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มสูตรมามีเข้าครัวนะครับเนี่ยนะของเรานะครับนี่นะครับ แล้ว นี่ปูนะครับอย่างแรกเราหักก้ามออกก่อนอืม ฟังเสียงนะครับ อือมันกรอบมากนะครับทุกคน อืม อือ เนื้อเน้นๆนะครับ นี่นะครับ แต่มันไม่มีใครนะครับมันเป็นตัวผู้นะครับตัวผู้ มันเป็นผู้ชายนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เนื้อของปู ส่วนที่โคนขามนะครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม ครับ หืม โคตรเด็ดเลยครับ หืม อะไรนะ
น้ำจิ้ม
ใช่ น้ำจิ้มเผ็ดสักนิด ร้อยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆไปเนี่ย อืมฮึ ได้แรงอกครับ นี่นะครับ อืม เดี๋ยวผมไม่เล่นเนื้อเตียกาม นี่นะครับ กามปู อืม ถึงอาจจะไม่ตาปูเพ่งนะครับไม่เบื่อครับนี่ปูมาเร็วนะครับ เพ่งเร็วสำหรับผมนะครับ นะครับ อืม หืม โรยเลยพี่น้องเออ โรย หืม เนื้อแน่นนะครับทุกคน เสียดายไปนิดนึงไม่มีไข่แต่อันนี้อร่อยครับโอเคนะครับเดี๋ยวขอจัดการปูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า จะมอมันกับการกินเหลือเกินโอเคครับเดี๋ยวเราขอไม่พูดกันตอนจบคลิปนะครับ เรียบร้อยหอยเสียบแล้วนะครับผม นี่นะครับหมดแล้วนี่ ก้างปู สามตัวกับเน้นๆกับ น้ำจิ้มซีฟู้ด
เห็นตัวตัวนี้ไม่ใช่หรอ
น้องอาดิต้าก็กินนะครับ น้ำมูกน้ำตาน้ำเนื้ออะไรโยยไม่เลยนะครับ
พ่อแมวดู ป๊าป๊าน้องจะพ่อกินเหรอ
เออให้มันกินนะไม่ต้องกินละ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืม ถ้าชอบก็คือกด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ถ้าใครอยาก ใครอยากทำคลิปอะไรได้เป็นเบอร์อยากให้เราทำคลิปอะไรนะครับ
ไอโฟนก็กินนี่ ไอโฟนก็กิน
น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยว
ไอโฟนก็กิน
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ไอโฟนนั่นกิน
subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ไอโฟนก็กินนะคะทุกคน
ค่ะไอโฟนก็กินโอเคนะครับเจอกันไหมนะครับในคลิปหน้า
พักเดียวแบบ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ถูกๆเลย